ฮ่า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 ด็อกตายสินะไอ้โง่ด็อก ฮ่าฮ่าแต่ที่เหลือก็ตาแกแล้วสินะ ไอ้ดาบใครวะ โคตร แต่ไม่เป็นไรฉันคามุยนี้ก่อนเลย แล้วก็ตายแล้วสินะคนที่ฆ่าดอกฉันแจมนี่สินี่แน่เฮ้ย นี่โอ้เฮ้ยหลบได้ เพื่อนดอก เฮ้ยแกงเขาแขนได้ไงแกไม่ใช่คนแล้วแกเป็นตัวอะไร ทีนี้แกก็ตายสินะ เฮ้ยมันทำอะไรวะมันอาปากเอ้าแขนสีม่วงกันเหรอโอ้ยไม่ยอมฉันจะทำเพื่อนดอก เฮ้ยนี่แน่ อ้าวอ้าวอ้าวจะทำให้มันยากไปทำไมเสียงใครวะ ฮะฉันเองด็อก เป็นไงเฮ้ยเฮ้ยด็อกแต่ต้องตายเลยสินะเงียบๆตุปากนั่นมันอะไรวะ น้ำกรดนึงเหรอเป็นไงเก่งไหมล่ะ เฮ้ยฉันขอขามวยนี้ก่อน เฮ้ยสุดท้ายก็ไม่แน่สินะสุดท้ายมันก็ขามวยหนี เฮ้ยเหลือแค่แกสินะ ฉันชนะแกแน่ มันอะไรวะน่ะ สวัสดีเพื่อน ตายซะ มันแทงอะไรเข้ามาในปากฉันวะเฮ้ยไม่เป็นไรฉันขอข้ามมวยหนีก่อน สุดท้ายก็ไม่แน่ปะถวยพวกนี้ สรุปต่อสู้ก็เสร็จได้ยังไงตอนนี้ฉันจะดูกันแอนแฮมยังไม่จบเลย